เอานะครับ
สวัสดีครับ
ขอสักครู่นะครับสักครู่ก่อน
ท่านผู้ชมวันนี้ทีมงานสจนฤมล
ซึ่งยังไงยังไงก็วันนี้นะครับไม่รับประทานอาหารอย่าเพิ่งรีบกลับบ้าน
โคตรสาขาพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ
นะครับเจ๊ นะครับ
งานแต่งงานของพี่น้อง
อย่ารีบกลับบ้าน ยังไงยังไงก็ต้องกินอย่างน้อยนิดหนึ่ง
มุสลิม จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
นะครับไม่ต้องรีบค่ะ
ที่ อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีครับ
ถ้าไม่รับประทานอาหารก็รอไว้ก่อน
ถ้าว่าคำว่าแต่งงานเนี่ย
เดี๋ยวก็พวกเราก็กำลังกำลังจัดสรรหานะครับเรื่องอาหารมานะครับ
ภาษามลายูเรียกว่า นิกะนะครับ
นั่งก่อนนั่งก่อน ครับ
ผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม นี่คือบรรยากาศงานแต่งครับเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวเนี่ย
อ่าพอดีจังหวะนี้บอกว่าถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของเรามาเยอะมามาอีกครั้งหนึ่ง
สวยหล่อครับผม
ก็แน่นหนาพอสมควรใครมาเปิดก็คุยเป็นเรื่องธรรมดา ก็หาถือว่าก็นำไปกองพลางๆอ่าดื่มน้ำดื่มท่าอะไรก่อน
เจ้าสาวกับ เจ้าบ่าวเนี่ย หล่อและสวยมากครับ
นะครับ
ดูครับความเป็นสุภาพบุรุษของเจ้าบ่าวนะครับ เอาเก้าอี้ให้ เจ้าสาวครับผม
Ah, patut pada tengok tengok kok dekat lu royak boleh tu kita royak dia mau nak makan air panas dan apa tu air air kafe tu.
ภายในบริเวณงานก็จะมีพี่น้องครับ ก็แขกท่านผู้มีเกียรติครับมาร่วมงานแสดงความยินดีนะครับ กับคู่บ่าวสาวนะครับ รับประทานอาหารครับ มีแต่ท่านที่สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะ เจ้าสาวหรือว่าเจ้าบ่าวครับผม
ซึ่งเมื่อกี้ก็ท่านกำลังมาดูดูไปไปมามาก็ท่าน
ครับผมสำหรับ ตรงนี้ก็เป็นอาหารนะครับที่ท่านเจ้าภาพพาเรามา
จับว่า ขอเวลาขอตัวออกก่อน แต่วันนี้นะครับผมก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่งโดยเฉพาะทีมงานก็เลยเจ้างานจำก็เราที่ขอเป็นเกียรติอย่างเลย
มัสมั่น มัสมั่นแกงวัวครับมัสมั่นวัวครับ อันนี้
เอาละทีมงานทางนายก
อันนี้ข้าวหมากครับข้าวหมากบ้านเรานะครับ
เทศบาลเมืองโกลกท่านนายกกุ้งของเรานายกสามของเราครับ
มีแกงส้มครับแกงส้ม
เอานะครับผมดูดูไปไปมาดูแล้วคิดว่าไอ้นี่ท่านมาจากไหนกันนี่แต่ได้สกิดบอกถามเลยว่านี่ท่านนายกโกลกนี่ว่า
อาหารอร่อยครับ ดูบรร บรรยากาศด้านในเข้ามาครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาประมาณนี้ครับ
ท่านนายกเทศบาลเมืองโกลกท่านนายกกุ้งของเราขอกราบสวัสดีค่ะ จ้าขอที่การท่านเป็นในความโชคดีความ Ha, siapa tu ada isi-isi muak kata hatta kita bah yang di kam. แล้วอาจารย์ก็เราก็อาจารย์เซ็งไว้ไหมท่านอาจารย์เซ็งรับประทานมาเรียนกันท่านอาจารย์ เอาแล้วเหรอครับผม
พอแล้วครับ
ถ้าอยากถ้ายังก็ขึ้นมาเลยครับท่านอาจารย์ ครับผมอ่าทีมงานของเราก็ทีมงานของบันน้องขมานอ่าซึ่งวันนี้ก็โอเคครับ อ่าเป็นเจ้าบ่าว น้องใจแท้ๆนะครับซึ่งวันนี้คนน้องครับเจฟรี นี่เป็นขมานครับน้องใจหน้าคล้ายๆกันเลยครับคนสวยคนหล่อมันก็อย่างนี้เลยกันดูอะไรก็ไม่เจอ นะครับวันนี้เจ้าสาวก็สู้ก็ช่องแมวก็ยังอยู่ด้วยและก็อีกหลายๆท่าน
ครับผมและนี่คือบรรยากาศ งานแต่งงาน
นี่ก็ท่านอาจารย์เบสิงของผมกรอบบอลเทศบาลบ้านผมนั่นแหละ
ของพี่น้องมุสลิมครับ อำเภอ
นะครับก็มี
สายบุรีจังหวัดปัตตานีครับ
หลายๆท่านนะครับวันนี้ก็โอเคครับ ครับผม เอาเลยครับเอาเลยครับ